เนื้อเสือร้องไห้ฉ่ำๆกินกับน้ำจิ้มแจ่ว เนื้อฉ่ำมาก เคี้ยวเด้งดึง เป็นเนื้อแดดเดียวที่เค็มกำลังดี อร่อย กินคู่กับข้าวเหนียว วันนี้กินคู่กับส้มตำนะคะ อร่อย เข้ากันได้ดีมาก จิ้มกับน้ำส้มตำ อร่อย เนื้อเสือร้องไห้แดดเดียวเกรดพรีเมียมพิกัดตะกร้าเหลืองเลยจ้า